ด้วยพระมหากรุณาธิคุณเบื้องบน พระคุณพระบรรพจารย์ ด้วยบารมีธรรมของท่านธรรมอธิการรองธรรมอธิการ ด้วยความเมตตาของอาจารย์ถ่ายทอดเบิกธรรม และนักธรรมอูโสส่งเสริมนะครับ วันนี้ผู้น้อยก็ขอโอกาสร่วมศึกษากับอูโสอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ก็ยังอยู่ในเดือนมีนาคม 2565 นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึง การไปตาม คนเก่า หมายถึงคนที่รับธรรมะก่อนๆนี้นะครับ ที่เขาหายไป ว่าจะทำอย่างไร วิธีการนะครับ คือครั้งหนึ่งได้ปรึกษา อาจารย์พ่อเมตตาให้ ไปหาคนเก่าๆ เพราะตอนเนี้ยบางคนก็ ชวนคนมารับธรรมะจน หมดละ คนที่รู้จักหมดละ แต่ก็ชวนมาหลายคนแล้ว แต่ชวนแล้วก็รับธรรมะเฉยๆ แล้วก็ไม่ได้มาสถานธรรม อาจารย์พ่อบอกว่าไปตามคนรับธรรมะญาติธรรมเก่าอะกลับมา แต่ก่อนที่เราจะไปเนี่ย เราก็ต้องหาวิธีพูดนะครับ ว่าพูดยังไง เขาจึงจะมา หรือถ้าเขาไม่มาเขาจะได้ประโยชน์อะไรนะครับ เราไปแล้วอย่าให้เสียเที่ยวนะครับ ต้องเอาประโยชน์ไปให้เขาด้วย ครับ วิธีที่ผู้น้อย ทดสอบทดลองทำดูก็คือว่าคนรับธรรมะแล้ว 20 ปี 30 ปี ที่ไม่ได้มาแล้วก็ขาดการส่งเสริมอีก เพราะหลายๆคนก็แก่แล้วก็ล้มหายตายจากไปไม่อยู่แล้ว เมื่อเราไปเจอเนี่ยเราก็ต้องบอกเขาว่า ตอนเนี้ย ทางสถานธรรมเนี่ย เขา เอากิเลสกรรมวิบากออกจากชะตาชีวิตได้ เพราะตอนที่เรารับธรรมะเมื่อก่อนเนี่ย ก็ยังไม่ได้ทำกัน เพราะว่าตอนนั้นอ่ะมันยังไม่เบื้องบนยังไม่ได้ส่งไอ้ตรงนี้มาไง ไอ้ตรงเนี้ยส่งมาทีหลัง คือการเอากิเลสกรรมวิบากเนี่ย เพราะว่าตอนเนี้ยเหตุร้ายภัยพิบัติมีมากมายเลย สมัยก่อนการจะได้รับการคุ้มครองอ่ะจากพระโพธิสัตว์กวนอิมพระอาจารย์เนี่ย ก็ต้องตั้งปณิธานชิงโค พระโพธิสัตว์กวนอิมจึงเอาหลักฐานตรงเนี้ยไปต่อรองกับเจ้า กรรมนายเวรน่ะให้เขาหยุดการ จองเวรก่อนไง พระอาจารย์ก็รับธรรมะพระอาจารย์ก็ค้ำประกันให้แค่3 ปี แล้วก็ไม่มีใครบอก เพราะว่าการบอกของที่มันมองไม่เห็นนะมันก็เชื่อยากไง ก็ไม่มีใครบอกว่าหลังจาก3ปีแล้วทำยังไง หลายคนก็คิดว่าโอ้ฉันวาสนาน้อย3ปีแล้วก็ตัวใครตัวมันก็จะคิดอย่างนี้นะครับ แต่ตอนนี้ฟ้าเบื้องบนเมตตา ให้ปริศนาเนี่ยเราสามารถ ต่อการค้ำประกันได้อีก คือผู้ที่มีศักยภาพหมายถึงตั้งสถานธรรมได้เข้ามาศึกษามาเรียนเนี่ยกลุ่มนี้เขาก็จะสบาย เขาก็จะได้รับการคุ้มครอง แต่พวกท่านที่รับพวกญาติธรรมที่รับธรรมะแล้วไม่ได้มาเนี่ย แล้วก็ไม่ได้บางครั้งบางคนไม่ได้ประชุมธรรมเนี่ย ก็ ไม่ได้รับสิทธิ์ตรงนี้ วันนี้ที่ พวกเรามาเนี่ยเราก็จะมาบอกว่าเนี่ยตอนนี้เรามีสิทธิ์ได้รับสิทธิพิเศษละ ตอนนี้ถ้าญาติธรรมเก่าๆเนี่ยเราก็ต้องบอกเขาว่าเขาเนี่ยสามารถเป็นสะพานบุญให้พ่อแม่พี่น้องหรือคนที่เขารู้จักอะ หรือเขาก็ไปรีบไปพาคนมารับธรรมะอีกจะได้ตั้งปณิธานเพิ่มอีกข้อหนึ่งคือมหาอภัยทานเนี่ย เพื่อเอากิเลสกรรมวิบากเนี่ยออก ถ้าเอากิเลสกรรมวิบากออกแล้วเนี่ยก็จะได้รับการคุ้มครองจากพระโพธิสัตว์กวนอิมกับพระอาจารย์เนี่ยตลอดกาลเลยจากการค้ำประกันให้3ปีกลายเป็นค้ำประกันตลอดกาลเลยตรงนี้มันก็ดีนะครับดีสำหรับ ญาติธรรมที่ไม่ได้มาที่รับธรรมะอย่างเดียวอะแต่เขามีบุญวาสนาอยู่ไงแต่ตอนนี้เขายังไม่ได้ใช้ เราก็ไปชวนเขามาทำตรงนี้นะครับแล้วก็ บอกเขาว่าบางคนก็กลัวว่า ให้ทำบุญเยอะๆอะไรกำหนดตายตัวอะไรหรือเปล่าบอกแล้วแต่ศรัทธานะครับไม่ได้ก็เหมือนรับธรรมะอ่ะไม่ได้กะเกณฑ์อะไรอาจจะทำเพราะเวลาถวายมหาอภัยทานก็มีชื่อนามสกุลเงินทำบุญแล้วแต่ศรัทธานะครับ หลังจาก บางคนเขาบอกอุ้ยเขาแก่แล้วเขามาไม่ไหวทำไงอ่ะ ไม่เป็นไรเอาชื่อนามสกุลมา แล้วก็ให้เขาได้ทำโอกาสลบล้างหนี้กรรมของเขาก็คือให้เขาได้ชวนญาติสนิทมิตรสหายพี่น้องของเขาเอาชื่อปู่ย่าตายายคนที่วายชนไปแล้วก็ได้มาเข้าโครงการพอเข้าโครงการเนี่ยมหาอภัยทานเนี่ยคือยิ่งใหญ่ด้วยซือจุนน่ะ เมตตาไว้ให้เป็นฝันวิญญาณไว้เลยพระอาจารย์ก็มาให้มหาอภัยทานเนี่ยตรงนี้มัน แก้ปัญหาที่คนไม่ได้มาสถานธรรมได้ให้ได้รับการค้ำประกันตลอดกาลตอนนี้ มาเดนซือเนี่ยท่านก็ให้ตั้งปณิธานได้2ข้อมาจากไต้หวันนะครับมีพระโพธิสัตว์ท่านก็ให้ตั้งปณิธาน1ข้อ เราทำเพื่ออะไรเพื่อต้านภัยพิบัติไง ภัยพิบัติเนี่ยมันส่วนหนึ่งประมาณครึ่งหนึ่งเนี่ย เกิดจากโอปปาติกะซึ่งเขาไม่มีกายสังขารแบบเราอ่ะไม่มีกายธาตุแบบเราเนี่ย เขาก็มาทวงหนี้แต่เราก็ไม่ได้ใช้หนี้เขา เขาก็จึงต้องใช้วิธีการต่างๆเช่นภัยสงครามภัยโรคระบาดภัยแล้งภัยน้ำท่วมแผ่นดินไหวอะไรต่างๆเนี่ย มาเตือนเราให้เราได้ใช้หนี้กัน พระศรีอานเนี่ยมาเก็บงานก็คือให้ทุกคนได้เคลียร์หนี้ซึ่งกันและกัน ด้วยแบบสันติวิธีนะครับ แล้วถ้าใครเข้าโครงการมหาอภัยทานน่ะก็จะได้เป็นชาววีรธรรมอยู่ในหนังสือเล่มนี้นะครับเปิดดูได้เขามีคือผู้ที่ให้อภัยทานได้อาจจะได้เป็นชาววีรธรรมก็จะได้รับการคุ้มครองตลอดกาลเลย มันก็ จะดีแก่ญาติธรรมที่รับธรรมะแล้วทุกคน ถ้า ท่านอื่นที่อยู่นอกสายธรรมของเราเนี่ย สงสัยว่าจะทำที่ไหนก็ทำที่สายธรรมของท่านเองนะครับก็ไปเรียนอาวุโสของท่าน ขอทำ ตั้งปณิธานเพิ่มอีกข้อหนึ่งคือมหาอภัยทานน่ะ มันก็ไม่ได้ยากอะไรเพราะอาวุโสทุกท่านน่ะ ล้วนแต่มีจิตเมตตาก็ยินดีเพราะคนจะให้อภัยกันเนี่ยไม่มีใครขัดขวางครับ เพราะว่าเขาก็จะยินดีเพราะเขาอาจจะเป็นลูกหนี้ ยันบรรพบุรุษของเขาก็อาจจะเป็นลูกหนี้ถ้าเขาได้รับการอภัยมันก็ดีดีทั้งสองฝ่ายนะครับดีทั้งสองฝ่าย คือล้างหนี้กันแบบสันติวิธีเนี่ยดีด้วยกันทั้งสองฝ่ายเหมือนเรื่องหนี้หายไปไหนใช้พันหยวนน่ะไอ้ตรงนี้มันลงทุนน้อย ใช้เวลาน้อยแต่ได้อานิสงส์มากแต่เนี่ยมันเป็นที่คว้าเบื้องบนเมตตาถึงเวลาจึงทำได้ ถ้าเป็นแบบเก่าอ่ะ มันยากแล้วก็นานถ้าแบบเก่าเนี่ยต้องถือศีลกินเจ เพื่อหลบวิบากกรรม สมัยก่อนการจะพ้นเวียนว่ายตายเกิดแต่ การเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยมันต้องครบองค์สามนะครับมีวิบากวัฏฏะกิเลสวัฏฏะกรรมวัฏฏะการจะออกจากวัฏฏะสงสารเนี่ยมันต้องตัดส่วนใดส่วนหนึ่งออก แต่นี้ส่วนที่ตัดง่ายที่สุดก็คือวิบากนะครับตัดง่ายที่สุด กิเลสถ้ามีวิบากมันจะส่งมาเรื่อยๆก็ตัดไม่ได้ตัดเหมือนตัดปลายเก็บใบไม้อะพอเก็บใบนี้พรุ่งนี้ใบมันก็ออกมาใหม่แล้ว จะตัดที่กรรมเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมก็ไม่ได้เพราะกิเลสมันส่งมาไง แต่ถ้าตัดที่วิบากนี่มันแน่นอนที่ผู้น้อยเปรียบเหมือนนี่เราปิดปิดเปิดเปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านเราอ่ะ ปิดแล้วมันก็พอเปิดมันก็มีอีกปิดจนกระทั่งมันกลมกลืนจนกระทั่งเราคิดว่าในขันธ์ห้าธาตุสี่เรามีกิเลสอยู่ตลอดเวลา คือคำว่ากิเลสตลอดเวลาเนี่ยหมายถึงอนุสัยกิเลสนะเป็นเครื่องมือให้กิเลสเกิด ไม่ใช่กิเลสไม่ใช่กิริยานะครับมันเป็นคำนาม ต้องเรียนภาษาไทยด้วยตรงนี้ คือกิริยาของกิเลสเนี่ยพอมันมีวิบากมามันจึงเกิด ทำเกิดปฏิกิริยากันน่ะแล้วมันจึงเกิดกรรม ผลกรรมมันจึงเกิดวิบากตรงเนี้ยมันต้องมี บางครั้งเราเรียนธรรมเราต้องเรียนภาษาธรรมภาษาไทยภาษาคนภาษาธรรมด้วยนะครับ เพราะภาษาคนภาษาธรรมมาบางอย่างมันคล้ายกันมากเลย อย่าง ตัวอย่างเช่น เราเคยได้ยินว่า วิชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูเนี่ย บางครั้งมันเป็นบาลีเราก็ บางทีมันพ้องๆกันอ่ะ เราก็คิดว่าวิชากับวิชาเป็นอย่างเดียวกันเนี่ยตรงนี้ถ้าเราเรียนเราก็ต้องรู้ภาษาด้วย วิชาก็คือสุตตมยปัญญาจินตามยปัญญานี่เรียกว่าวิชาคือการเรียนรู้ใช้สมองอันนี้ใช้สมอง ถ้าเป็นวิชาเนี่ยเขาเรียกว่าเอาไว้สองอย่างแรกอะมาทำแล้วประจักษ์ผลตรงนี้มันเป็นวิชาตรงนี้มันเป็นรู้แจ้งสองอย่างแรกมันเป็นรู้จำรู้คิด แต่มันมีส่วนสัมพันธ์กันอะทุกอย่างมันมีส่วนสัมพันธ์กันแต่เราต้องแยกแยะให้ออก บางครั้งก็ต้องมาเรียนภาษากันนะครับ อย่างคำว่า อากาลิโกเนี่ยหมายถึงว่าอยู่เหนือกาลเวลา ธรรมะเนี่ยเป็นอมตะธรรม ธรรมชาติเป็นสังคตะธรรม คือ ธรรมชาติเป็นอนัตตา แต่ธรรมะเนี่ยเป็นอมตะธรรม ไม่เกิดไม่ดับเป็นอากาลิโก บางครั้งเราก็จะเราหลงภาษาบางทีมันไม่เหมือนกันนะครับต้องใช้ภาษาให้ดี ตรงนี้ถ้าใครอยากจะรู้ชัดเจนก็ต้องฝึกเจโตหรืออนุเจโตนะครับพอฝึกเราจะเห็นเหตุเนี่ยเราสาวไปหาผลได้เห็นผลสาวไปหาเหตุได้ใช้หลักอริยสัจเนี่ยมาตรวจได้ คืออย่าสักแต่ว่าจำมาแล้วก็มาพูดเลยเพราะบางครั้งรู้จำไม่ใช่รู้แจ้งนะครับมันคนละอย่างกัน มันจึงสับสนกันนะ การ หลายคนถามอีกว่าถ้า ล้างหนี้กรรมเก่าหมดแล้วไม่ต้องมาสถานธรรมเนี่ยมันก็มีผลเสียตรงที่ยังสร้างหนี้ใหม่ใช่ไหมใช่ครับถูกต้องแต่มันน้อยเพราะมันขาดเหตุปัจจัยไงเหมือนเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านเราถ้าไม่มีกระแสไฟมามันก็ไม่ค่อยทำงานละ แต่การที่มาสถานธรรมแล้วก็มาศึกษาป้องกันได้ทำสองอย่างจะดีครับทำสองอย่างจะครบอย่าประมาทนะครับอาวุโสที่มีความรู้มากๆอย่าประมาท คือเราต้องใช้ทั้งสองอย่างอ่ะ ก็เหมือนคลิปก่อนที่บอกว่าการขึ้นลิฟต์ตึก100 ชั้นน่ะอาวุโสบอกอาวุโสเป็นนักวิ่งอ่ะวิ่งขึ้นวิ่งลงตึก100 ชั้นน่ะ <laughs> บางครั้งก็เจ็บป่วยขึ้นมามันก็ต้องใช้ลิฟต์นะครับใช้เครื่องมือช่วยยุคนี้มันยุคใช้เครื่องมือช่วยแล้วอ่ะและยิ่งคนไม่มีศักยภาพเราก็ต้องใช้เครื่องมือช่วยเขา ต้องใช้เครื่องมือช่วยเขา เราอย่าคิดถึงแต่ตัวเองนะครับต้องคิดถึงผู้อื่นด้วยครับตรงนี้ก็ ขออภัยอาวุโสนะครับอาจจะพูดแรงหรือว่าอาจจะบางคนฟังว่าเอ๊ะเราเป็นผู้น้อยไปสอนอาวุโสได้ยังไงไม่ได้สอนนะครับตรงนี้ศึกษาร่วมกันนะครับขออนุญาตศึกษาร่วมกันไม่ได้สอน เพราะบางคนน่ะมันก็ บางทีมันก็ไม่ได้ทันเฉลียวใจนะว่ามันเป็นอะไรใช่ไหม ก็เลยเป็นเหตุอย่างนี้ ตอนนี้ก็กราบเรียนอาวุโสทุกท่านนะครับไปหาญาติธรรมเก่าๆให้เขามีโอกาสได้ตั้งปณิธานมหาอภัยทานกันทุกคนเลยพร้อมเป็นสะพานบุญให้พ่อแม่พี่น้องของเขาอะได้ตั้งปณิธานตรงนี้มันก็เป็นการเคลียร์หนี้สินเวรกรรมเก่าทั้งหมด แล้วถ้ามีคนถามว่าไอ้เงินทำบุญเอาไปทำอะไรเราก็บอกเขาว่าเอาไปสร้างสถานธรรมเพื่อให้ไอ้คนที่อยู่นอกโครงการเนี่ยไอ้ เจ้ากรรมนายเวรที่อยู่นอกโครงการเขาได้รับอานิสงส์ตรงนี้เขาก็จะคลายเขาก็จะถอยนะครับเพราะว่ามันโยงกันน่ะ ฉะนั้นต้องทำทั้งสองอย่างดีที่สุดครับ วันนี้ก็ขอโอกาสร่วมศึกษากับอาวุโสแต่เพียงเท่านี้หากพูดไม่ชัดเจนขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานอภัย ล่วงเกินอาวุโส อาวุโสให้อภัย แล้วก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขแล้วก็กลับไปหาคนเก่าๆมานะครับอย่าไปดูถูกคนที่ไม่มีศักยภาพนะครับเขาอาจจะเป็นเจ้าหนี้นายเวรของท่านต้องรีบไปชวนให้เขารีบทำตรงนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ